พรวนตามขอบไปแบบนี้ค่ะ ตัดที่โคนนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยไปล้างเอาปอกเอานะคะนี่
สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก้อยจะมาแชร์วิธีการปลูกผักกาดขาวปลี ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ ให้ได้ผักกาดขาวหัวใหญ่ หัวสวย น้ำหนักดี มีวิธีการปลูกแบบไม่ยากนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
ผักกาดขาวเป็นพืชที่รับประทานได้หลากหลายเมนู กินอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มาก ผักกาดขาวจะมีอยู่หลายชนิดค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์หลายแบบ แต่แบ่งออกได้ประมาณ 3 แบบตามลักษณะภายนอกค่ะ ก็คือ 1. ผักกาดขาวปลีที่มีลักษณะห่อเป็นหัว ซ้อนกันหลายชั้น จะมีอยู่หลายพันธุ์นะคะ จะเป็นพันธุ์เบาแล้วก็พันธุ์หนัก พันธุ์เบาก็จะมีลักษณะที่ห่อหัวปลีแต่ไม่แน่นมาก ส่วนพันธุ์หนักก็จะเป็นห่อหัวปลีแบบแน่นๆ น้ำหนักเยอะนะคะ พันธุ์นี้จะนิยมปลูกกันในประเทศที่มีอากาศหนาว ผักกาดขาวปลีนะคะ จะมีอายุในการเก็บก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 วันค่ะ 2. ผักกาดขาวใหญ่ ลักษณะต้นใหญ่แต่ว่าลักษณะคือไม่ห่อหัวค่ะ แต่จะซ้อนกันเป็นชั้นๆ ขนาดกลางนะคะ ผักกาดขาวใหญ่แบบไม่ซ้อนนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ 40-50 วันค่ะ 3. ผักกาดธรรมดาที่ไม่ห่อหัว จะเป็นผักกาดขาวที่เป็นแบบพื้นบ้านนะคะ ลักษณะไม่ห่อหัวค่ะ ประมาณ 30 วันก็เก็บได้แล้วค่ะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ จะแนะนำเป็นผักกาดขาวปลีแบบพันธุ์เบานะคะ ที่อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 45-60 วันค่ะ คลิปนี้จะมีการแนะนำการปลูกโดยละเอียดนะคะ แนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะคะ ผักกาดขาวปลีเราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่ปลูกในช่วงของตุลาคมถึงกุมภาพันธ์จะได้ผลดีที่สุด เพราะว่าแมลงและก็โรคน้อยนะคะ ผักกาดขาวปลีจะชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ค่า pH อยู่ที่ 6.0 ถึง 6.8 ชอบอากาศเย็นสบายประมาณ 20-30 องศาค่ะ ชอบแดดเต็มวันนะคะ วิธีการปลูกค่ะ 1. การเพาะเมล็ด วิธีการเพาะเมล็ดทำได้หลากหลายวิธีค่ะ คือจะเพาะในถาดเพาะก่อน ในถาดหลุมก่อนก็ได้นะคะ หรือจะเพาะในแปลงปลูกโดยตรงก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเพาะในกล่องเพาะก่อนนะคะ โดยจะเพาะแล้วก็ดูแลจนมีใบจริงสัก 4-5 ใบ จึงจะนำมาปลูกในแปลงค่ะ ในขั้นตอนการเพาะเมล็ดเราก็จะเตรียมดินไปด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ สำหรับการเพาะเมล็ดนะคะ ก้อยก็ได้ทำวิธีการเพาะโดยละเอียดไว้แล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองดูในกล่องรายละเอียด หรือว่าตัวไอด้านบนค่ะ ตรงนี้จะเป็นผักกาดขาวที่มาม๊าก้อยเพาะไว้สำหรับปลูกที่สวนนะคะ ก็เพาะให้ต้นใหญ่ก่อนแล้วก็เตรียมแปลงที่สวนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปลงนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมแปลงที่สวนค่ะ ขุดดินตากแดดนะคะ มาม๊าก้อยก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะเพาะต้นกล้าต้นอ่อนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่แปลงเสร็จแล้วก็จะทันปลูกพอดีเลยค่ะ คะน้าบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวกะหล่ำปลีค่ะ
ส่วนการเตรียมแปลงปลูกนะคะ ก็จะเตรียมแปลงโดยเราจะทำการขุดดินตากดินไว้สัก 7-14 วันให้มีความแห้งนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ไม่ดีในดิน จากนั้นเราก็จะผสมปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยค่ะ แล้วก็ทำการยกร่องแปลงขึ้นมาให้สูงขึ้นมาเหนือดินประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ พอเราเตรียมแปลงปลูกที่มีขนาดแล้วก็ลักษณะเหมาะสมแล้ว ก่อนจะปลูกเราก็จะทำการฝังปุ๋ยไว้ใต้ดินอีกชั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีการฝังปุ๋ยในใต้ดินนี้จะช่วยทำให้ผักโตเร็ว วิธีการเตรียมแปลงก้อยก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เป็นคลิปทำแปลงปลูกแบบละเอียดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่าง หรือว่าตัวไอด้านบนค่ะ ส่วนการฝังปุ๋ยไว้ตรงกลางเพื่อเร่งให้ต้นกล้าโตนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการฝังปุ๋ยกันค่ะ
ก็จะฝังตรงกลางเลย ก็เลยเดี๋ยวใช้เชือกนะคะ ใส่ไว้ตรงกลางค่ะ ค่ะ ลักษณะนี้แล้วนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่มาม๊าก้อยจะฝังปุ๋ย เดี๋ยวมาก้อยจะขุดให้มันตรงเป็นตรงกลางนะคะ เป็นแอ่งกระทะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบดินค่ะ
เมื่อเราทำแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุมพลาสติกสีดำ การคลุมพลาสติกสีดำจะช่วยป้องกันพวกเชื้อโรคแล้วก็วัชพืชนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องคลุมก็ได้ค่ะ ปลูกแบบไม่คลุมพลาสติกดำก็ได้ผลผลิตเช่นกันนะคะ เมื่อเราทำแปลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการขุดหลุมเพื่อจะใส่ต้นกล้านั่นเองค่ะ เราจะใช้ความกว้างคูณยาวอยู่ที่ประมาณ 50 คูณ 50 นะคะ ต่อแถวแล้วก็ต่อต้นนะคะ เพื่อให้เขาแผ่ใบแล้วก็มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถปลูกได้ประมาณ 30 เซนติเมตรขึ้นไปได้นะคะ 30 คูณ 30 ก็ได้ แต่ว่าเขาจะได้หัวเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ
สำหรับแปลงนี้ก้อยจะปลูกด้วยกันทั้งหมด2แถวค่ะ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ จะปลูกค่อนข้างจะแน่น สักนิดนึง เพราะว่าก้อยต้องการหัวของ ผักกาดขาวไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าถ้าหัวใหญ่เกินไปเราก็ทำอาหารไม่สะดวกนะคะ ก็จะทำหัวเล็กก็จะพอกินแต่ละมื้อก็จะสะดวกดีในความคิดของก้อยนะคะ ก็เลยก้อยปลูกค่อนข้างจะแน่นนิดนึงแบบในคลิปเลยค่ะ วิธีการเอาต้นกล้าลงหลุมนะคะ จะมีวิธีการดังนี้ค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะดูว่ามันมีความสูงประมาณ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้ว แล้วก็ขุดให้มันลึกประมาณ 4 นิ้ว เดี๋ยววัดก่อน ครึ่งพลั่วนะคะ นี่ ก็จัดการขุดหลุมเลย ตรงนี้แหละ ขุดให้มันเป็นหลุมสักหน่อยหนึ่งให้พอเอา ต้นกล้าลงได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีอะไรมาก แล้วก็เมื่อกี้ 4 นิ้วใช่ไหมคะ ประมาณนี้ แล้วก็วัดดู ประมาณนี้นะคะ โอเคนะ จากนั้นนะคะ ก้นหลุมก้อยก็จะรองด้วย ปุ๋ยนะคะ ให้เขาเป็นเนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ 100% นะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ ประมาณ 1 กรัมนิดๆนะคะ 1 กรัม กรัมหลวมๆ ก็ใส่ลงไป จากนั้นก็ใช้พลั่วนะคะ คลุกเคล้าปุ๋ยกับดิน อีกรอบหนึ่งให้ปุ๋ยกับดินมันผสมกัน เพราะว่าถ้าปุ๋ยอย่างเดียวมันเข้มข้นเกินเดี๋ยวรากมันจะเน่านะคะ รากมันจะเปื่อย เนี่ยก็จัดการ ปรุงให้มันดีเลยนะคะนี่เห็นไหม แล้วก็วัดดูความลึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันรู้สึกว่ามันจะลึกเกินก็เอาดินขึ้นมา นิดหน่อย โอเคค่ะ จากนั้นก็คว่ำกระถางลง คว่ำกระถางก็ใช้มือนะคะ นี่สอดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม นี่แล้วก็เอาลงไป พยายามตั้งให้มันตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็ดินเก่าที่มีปุ๋ยเมื่อกี้นะคะลงก่อน ลงซ้ายลงขวาลงหน้าลงหลังแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้ามันไม่ได้เขย่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปข้างใน แล้วก็มือใส่แบบนี้แล้วกดลงนิดนึงให้ดินกับไอ้ต้นกล้ามันสมานกันเป็นเนื้อเดียวนะคะ มันจะได้ติดรากเร็วไม่โคลนเคงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจะรดน้ำก็ได้ไม่รดก็ได้นะ เดี๋ยวตอนบ่ายฝนจะตกก้อยก็เลยไม่รดนะคะ ไม่รด เดี๋ยวฝนมันตกนะคะ ดินก็ชื้นด้วย แต่ถ้าเกิดมันดินแห้งก็รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ รดทุกวันวันละ1ครั้งนะคะ แล้วแต่อากาศอย่างที่ก้อยบอกไปเนาะ
หลังจากที่เราปลูกลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้ต้นกล้าเขาติดดีขึ้นสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ เราถึงจะเริ่มให้ปุ๋ยอีกครั้งในช่วงที่ต้นกำลังโตค่ะ ขั้นที่ 3 การใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำแล้วการใช้เน็ตกางมุ้งให้ผักนะคะ วิธีการนี้ก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะต้องทำเป็นวนเป็นลูปเดิมค่ะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยรอบๆโคนต้นนะคะ ห่างจากโคนต้นประมาณ 3 นิ้วนะคะ โดยเรากะประมาณเอา โดยใช้ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยหมักพืชสดที่เราทำเองก็ได้ค่ะ นำมาโรยรอบๆนะคะ จากนั้นก็ใช้พลั่วนะคะ พรวนดินให้เข้ากันให้ปุ๋ยลงไปอยู่ใต้ดินนะคะ วิธีการนี้ต้นไม้จะได้รับปุ๋ยได้มากกว่าการโรยธรรมดาไว้ด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากรดน้ำก็รอวันที่ฝนตกนะคะ ก็สามารถใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็รอฝนได้เลยค่ะ แล้วก็การใช้เน็ตกางมุ้งให้ผักนะคะ วิธีการนี้จะช่วยป้องกันเรื่องของโรคแมลง แล้วก็แมลงศัตรูพืชได้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้คู่กันกับการให้ปุ๋ยดูแลแบบนี้ต้นก็จะโตเร็วค่ะ สำหรับสูตรปุ๋ยแล้วก็สูตรสารกำจัดแมลงแบบชีวภาพแบบทำเองก็จะแปะลิงก์ไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างหรือว่าตัวไอด้านบนนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาสามารถซื้อทางร้านค้าออนไลน์ได้เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยชีวภาพต่างๆเหล่านี้จะขายในราคาโปรโมชั่น แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆจะส่งถึงหน้าบ้าน มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ
ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละค่ะ อย่างต้นไซส์เนี้ยเราก็จะให้ประมาณกำมือคว่ำๆนะคะ ถ้าต้นเล็กหน่อยก็เหลือประมาณหยิบมือ เพื่อนๆก็ลองกะเอาดูตามขนาดของผักเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นขอบของใบใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ คือรากเขาเดินประมาณนี้ แต่เวลาเราหว่านปุ๋ยนะคะ เราก็จะหว่านตามขอบใบ เนี่ยค่ะ แบบนี้เขาก็จะได้เต็มๆนะคะ เนาะ ปุ๋ยมันก็จะได้ถึงรากเขา เพราะว่ารากเขาอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก็มาประมาณนี้นะคะ หว่านไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการพรวนดินนะคะ หลังจากที่เราหว่านเนี่ยเราก็ต้องพรวนดินให้เขาไปเลยนะคะเพื่อนๆ พรวนเสร็จแล้วรดน้ำเลย ผักก็จะได้อย่างเต็มที่ค่ะเนี่ย ก็พรวนตามขอบไปแบบนี้ค่ะ พรวนให้ดินมันร่วนซุยมีอากาศ เวลาเราพรวนแล้วแบบนี้ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ ผักก็จะโตเร็วค่ะ เวลาพรวนแล้วเราก็เอาดินดันเข้าไปที่โคนให้เขานะคะ จะได้ ดินปุ๋ยมันจะได้ไม่หนีนะคะ เวลารดน้ำเนาะ มันก็จะอยู่ตามดินแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ก็กบๆโคนๆดินไว้หน่อย ประมาณนี้ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ
ผักกาดขาวก้อยเริ่มโตแล้วนะคะ หลังจากที่มันโดนแมลงกินเนาะก้อยก็ได้ คุมเน็ตแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในก็ยังมีแมลงอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะใบไหนที่มันโดนกินแล้วมันก็จะเป็นรูนะคะ แต่ว่าใบใหม่ที่งอกขึ้นมาค่ะ สังเกตว่ามันไม่มีรอยแมลงเนาะก้อยก็จะปล่อยแบบนี้แหละ ถ้าเขายังมีแมลงอีกเดี๋ยวก็จะใช้น้ำส้มฉีดเข้าไปอีกนะคะ เนาะน้ำส้มมันก็เป็นการไล่แมลงนะคะ แต่มันไม่ได้ฆ่าแมลง มันก็จะยังมีอยู่เนี่ยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ก็คือการดูแลเรื่องของแมลงศัตรูพืช การกำจัดวัชพืชค่ะ ถ้าเราปลูกไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีเรื่องของโรคแมลงเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าแมลงเขาจะชอบผักแล้วก็จะหาทางเข้าไปให้ได้นะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้สารกำจัดแมลงโดยเราทำเองนะคะ เป็นสารชีวภาพค่ะ แม่ก้อยจะแปะลิงก์การทำสารชีวภาพกำจัดแมลงไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ หรือว่าตัวไอด้านบนค่ะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 4 5 สูตรใช้สลับกันนะคะ ถ้าใช้สูตรเดียวแมลงมันก็จะไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเราเป็นสารชีวภาพใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ประมาณ 3 4 5 สูตรสลับกันหมุนเวียนกันเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงกลับมาที่เดิมค่ะ
การดูแลนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ถอนหญ้านะคะ หญ้าที่เพื่อนเห็นนะก็คือถอนออกให้หมดเลย แล้วก็ดูเรื่องโรคแมลงด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนแรกก็จะเอาใบแก่ๆออกนะคะ ใบแก่ๆออกแล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ ใบที่เขาอยู่ด้านล่างๆเนี้ยค่ะ ที่มันแก่ๆจะเอาออกอย่างนี้นะคะ นี่ อันไหนที่แก่มากก็เอาออก เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ปุ๋ยนะคะ ต่อหนึ่งต้น อย่างเงี้ยนะคะ เปิดแล้วก็ใช้มือนะคะ ล้วงที่ถุงดำ แล้วก็ใส่เข้าไป หมุนหมุน พรวนดินด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ
ก่อนให้ปุ๋ยก็จะดึงใบแก่ๆด้านล่างออกนะคะ เป็นการดูแลเรื่องของความสะอาด ไม่ให้มันเป็นที่หมักหมมของพวกแมลงแล้วก็เชื้อโรคค่ะ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า แล้วก็เชื้อโรคนำโรคไปติดกับต้นอื่น แล้วก็ในส่วนอื่นของแปลงด้วยนะคะ ถ้าในกรณีที่ต้นนะคะติดเชื้อโรคแล้วมีเพลี้ยมีแมลงรบกวนแล้วให้เราใช้สารกำจัดไปทุก 3 วันนะคะ เพราะว่าสารไล่แมลงเป็นแบบชีวภาพจะต้องทำหลายครั้งค่ะ และนอกจากเรื่องของศัตรูพืชแล้วนะคะ การกำจัดวัชพืชก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าเราไม่ได้คุมพลาสติกสีดำ วัชพืชจะขึ้นเยอะมาก เราก็ต้องหมั่นในการถอนแล้วก็กำจัดอยู่ตลอดเวลานะคะ จนกระทั่งเก็บเกี่ยวเลยค่ะ เมื่ออยู่ในช่วงของผักกาดเริ่มห่อหัวนะคะ ก็คือหัวเขาเริ่มมีลักษณะซ้อนแน่นมากขึ้นค่ะ เราจะมีวิธีการนะคะ ก็คือทำให้หัวนั้นห่อเร็ว โดยใช้เชือกนะคะ มัดที่หัวทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้เขาเกิดการซ้อนกันได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ป้องกันพวกโรคแมลงเข้าไปกินด้านในใจกลางของผักกาดขาวด้วยนะคะ วิธีการนี้คนญี่ปุ่นจะนิยมมากเลยค่ะ วิธีการมัดก็ใช้เชือกนะคะ มัดไว้หลวมๆด้านนอกค่ะ รอให้เขาเจริญเติบโตถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวแล้วค่อยตัดค่ะ วิธีนี้จะทำให้เข้าหัวเร็วนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลง แต่เพื่อนๆบางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมัดก็ได้นะคะ เพราะว่าก้อยเองก็รู้สึกว่ามันไม่สวยอะค่ะ มองแล้วมันก็เป็นก้อนๆกลมๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นจะมัดในช่วงของฤดูหนาวเพื่อป้องกันความเย็นแล้วก็แมลงด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการดูแลรักษาแบบเดิมนะคะ ซ้ำไปมาวนเป็นลูปนะคะ จนกระทั่งเก็บผลผลิตค่ะ ผักกาดขาวปลีที่ก้อยปลูกอยู่จะเป็นพันธุ์เบานะคะ เก็บเกี่ยวอยู่ที่ 45-60 วันค่ะ เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว วิธีการเก็บเกี่ยวก็ใช้มีดคมๆตัดนะคะ จากนั้นก็ค่อยทำการถอนต้นทิ้ง แล้วก็เตรียมดินสำหรับปลูกผักหมุนเวียนชนิดอื่นต่อไปค่ะ
เห็นข้างในไหมคะ ขาวสวยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเก็บอันนี้ไปนะคะ ตัดไปเลย แล้วเดี๋ยวไปปอกไปล้างที่บ้านเอานะคะ เพราะว่า ไม่มีเวลาแล้วค่ะ เนาะ โอเค เดี๋ยวก็จะตัดที่โคนนะคะ ตัดที่โคนเลย ตัดที่โคนนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวค่อยไปล้างเอาปอกเอานะคะ นี่เห็นไหม ตัดออกหน่อย เดี๋ยวค่อยไปล้างไปปอกเอา โอเค ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างนอกเนี้ยกินได้นะคะ เพื่อนๆไม่แก่นะ เนี่ยเอาใบออกสัก 2-3 ใบก็กินได้แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม ปลอดสารจริงๆ รูเต็มเลย โอเคค่ะ นี่ได้แล้ว 1 หัว เดี๋ยววันนี้เอา2หัวนะคะ เอาไว้กิน จะได้ไม่ต้องมาบ่อยเนาะ ประมาณสัก3วัน4วันค่อยมา ค่ะ เดี๋ยวตัดอีกหัวหนึ่ง อันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็กินได้แล้วค่ะ ตัดเลย ชึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเชือกออก นี่ค่ะ เห็นไหม มันเริ่มห่อนะคะ แต่มันห่อไม่แน่น แต่ว่ากินได้แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามลงไปได้ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มใน Facebook เป็นกลุ่มสมาชิกในการปลูกผักค่ะ สมัครได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่าง แล้วก็ในคอมเมนต์ด้านบนนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
手伝って。
これも緑。緑ね。うん、元気。やってやって。
おう、
あ、
忘れてた。
綺麗だね、元気。
ん？元気けべ
綺麗だね。うん。
木
そうそうそう。
木は終わちよ。
はい。やってるやってる。
ここに石があ
うんうん。
る。こはね、石。
黒石ね。うん、いいよ。
ここに石。
石、山の石ね。
ここも。
うん。
この人が石を投げた、ここに。
いいよ、はい。
ここにも投げたね。
うん。
ダメだね。
うん。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ